ยังนะยังนะเว้ยเขาอีกไม่โทษกันทีนะเอาเรียบร้อยครับโตต่อเขาเลยครับโตต่อเขาได้เจ๊เลย แดงตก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 
โอ้ยดุ้งเลยดอกอัน
ไอ้ดำแทงแดงดุงเลยนะครับ ตัด ไอ้แดงกินยอดแดงกินยอดแดงกินยอด แดงตกแดงตก แดงตกอารมณ์แดงตกอารมณ์ มึงเอาไว้ใส่ทำไมอะ เอาไอ้นั่นอะเอาไว้ใส่ใช่ป่ะ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวชาร์จเก็บ ราคาอยู่แดงครับราคาอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดง ไอ้ดำต่อข้างดำต่อข้างไปดำต่อข้าง ดำต่อข้างมาไป แดงโต๊ะอารมณ์แดงโต๊ะอารมณ์แดงโต๊ะอารมณ์ แดงโต๊ะอารมณ์แดงโต๊ะอารมณ์อยู่ ต่อต่อต่อแดงต่อแดงต่อ แดงแทง ดำ ไอ้แดงข้าวอ่อนมาแล้วนะ แดงต่อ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 ครับราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงครับผมราคาอยู่แดงครับ
ดำนี่คือหลังด้านนะตอนนี้ดำน้ำเงินนี่คือหลังด้านลาย
อารอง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 ครับแดงแดงอารองแดงอารอง
น้ำเงินนี่คือหลังด้านลายปลายจุดนะไม่ใช่ครับ
วัวคนนี้เป็นวัวคู่ที่3นะครับวัวคู่ที่3ครับ ฟางแดงคือแดงมาไม่หัวใจเดิมนะครับฟันดีปากท้องครับดำปาไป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  ดำปาไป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  ถึงกับแพงถึงกับแพง เรียบร้อยครับ
คนดัง
คนบางคนบาง พอกัดไม่มันไม่ชัด ฝั่งดำนะฝั่งดำนะที่ทุกลักไปนะครับเลยหลังซาปลายจมพ้นนะ ขวัญกันอยู่ฝั่งโน้นนะครับมอเมนต์นะครับคนบังเนาะ
ไปแจ้งความรู้ให้เลยเดี๋ยว
ไอ้ดำคอมอยู่นะดำคอมอยู่ ผมบอกเขาอยู่มุมต่างขวามือนะครับ ของสนาม
คนนอนจี้เลยนะตอนนี้ไม่ได้การนะครับคุณ
เด็ด
ในมองเห็นเลยนะแต่ว่าที่ได้คนบังมองเห็นเลยนะ
ผมหัวผมเข้าอยู่ทางขวามือของสนามนะครับผมหัวผมเข้ากันอยู่ที่ทางขวามือของสนามครับ
จุดเล่นการตายยากได้ในที่กว้าง ได้กว้างนะถ้าเกิดจะบังได้ยาก
ไอ้ดำฉักต้อยนะไอ้ดำต้อยนะ ไอ้แดงกวัดเลี้ยว แดงกวัดเลี้ยวพาไปพาไปลาไปลาไปไอ้แดงลาไป
อยากได้นะโอ้โหที่มันติดได้ยุ่งกับโอ้
แดงอารองแดงอารองแดงอารอง
ไม่ต้องไปเปลี่ยนไปล่างนะบอกเลยนะไม่ต้องบังกองก้านนะบอกเรือไม่ต้องบังเลยก็บอกเรือไม่ต้องบังกอง ว่ารับเลยมาแต่ว่าอยู่ด้านโน้นพวกเรืออย่าบังนะแต่ว่า
ไอ้ดำแทงข้างดำแทงข้างโอ้ยไอ้ดำพาไปแล้วดำพาไป ไอ้แดงจะเหลียวล็อกเหลียวไม่ได้นะไอ้ดำล็อกคออยู่นะดำล็อกคอพานนไป
การก่อนนะดูเรา
เข้าปางเลยนะเข้าปางนะปางเต็มคอเลยเนี่ยไอ้แดงล็อกไอ้แดงดันต้น โอเค
ดำ
นั่นนะผมบอกผมเข้าเลยนะ โอเคแล้ว แล้วแล้ว ไอ้ดำพาไปไอ้แดงวิ่งไส้ต้องงัดขึ้น
ไอ้ดำกลางเรา
ไอ้แดงตู้เข้าค้างแล้วนะไอ้แดงตู้เข้าค้างไอ้ดำแต่งค้างอยู่นะล็อกคอแล้ว
ไอ้ดำได้ห้องเตียวเลยเรา
แดงตกแดงตกแดงตก ไอ้แดงพยายามดิ้นนะพยายามดิ้นนะหลุดออกจากวงเข้าของไอ้ดำนะครับ
อยากเล่โตตุกยกตุกไว้จอย
หกต่อขึ้นรองหกต่อขึ้นรองหกต่อขึ้นรอง
บังกองได้ ได้ดูกับเด็กมวนเลยนะ มวนอยู่ตรงรถต่อรถไม่ต้องเล่เล่
โอ้ยโอ้ย อยู่ได้จ้ะ ไอ้วินได้เลย ดำพาไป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 
ดำกลางเรา
ช่วยจังด้วย
ยัง
เสื้อแดงเสื้อแดง
ราคาอยู่ตัวแดงนะราคาอยู่ตัวแดงนะตอนนี้แดงตัวนี้อยู่แดงมาไม่หัวใจเดิมแบบนี้นะ
โอ้ยแดงคมแดงคมอยู่นะแดงคมอยู่ แดงคมอยู่ ดำแตง ดำมีแผลนะดำมีแผลเลยดำมีแผลเลย ดำแดงคนเลี้ยวแตงครั้ง ไอ้ย่าไอ้ดำเหลียวล็อกกับ ตอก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 ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงครับ อารอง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 ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงครับหกครึ่งรองครึ่งรองครึ่งรอง แดงโต๊ะกันครึ่งรองแดงโต๊ะกันครึ่งรอง ดำขึ้นไปดำขึ้นไป ดำตอกรองดำตอกรองแล้วนะราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะครับ ดำยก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 ไป ดำยกไป ยกคางไปเลยนะยกคางไปเลย โอ้ยดันกำแพงโต๊ะก็เร็ว ไอ้ดำบาดกำแพงแล้ว โอ้ย ไอ้แดงไม่วิ่งนะใจสู้กันด้วยไอ้แดงเว็บไอ้แดงเว็บแล้ว
ดำก้มดำก้ม
ดำก้มดำก้มดำก้ม
เมื่อดำเมื่อดำเมื่อดำ
ดำเมื่อดำเมื่อดำเมื่อดำ
ดำแปด
ดำต่อแปดดำต่อแปดดำต่อแปด ดำต่อนะดำต่อแล้วดำต่อแล้ว
เมื่อแดงแล้วเมื่อแดงแล้ว
เมื่อแดงแล้วเมื่อแดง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  ทำไมเราตะโกนไม่บอกใครพูดไหม อ๋อ เมื่อแดงเมื่อแดงเมื่อแดง เจ็บคอ
เสียงผมหายบ่อยนี่
มือแดงเก้ารองมือแดงเก้ารองมือแดงเก้ารอง
ราคาเบียด
ราคาเบียดครับราคาเบียดราคาเบียดราคาเบียด มือดำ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 
ราคาเบียดนะราคาเบียดนะ
ยืนกับว่าผมเข้าอยู่หลังสนามครับตอนนี้อยู่หน้าเวทีเลยครับอยู่หน้าเวทีเลย มือดำเก้ารองมือดำเก้ารองมือดำเก้ารองครับมือดำเก้ารอง มือดำนะมือดำมือดำเก้ารองมือดำเก้ารองมือดำเก้ารองครับ
10 นาที เวลาชนบ้านแล้ว10 นาทีนะเราไม่คิดว่าเวลาชนบ้านแล้ว10 นาที
เวลาผ่านไปแล้ว10 นาทีครับเวลาผ่านไปแล้ว10 นาที ลืมมึง
ราคาเบียดนะ
ไอ้แดงจับถอยหลังนะแดงจับถอยหลังนะ มือแดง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  หกรองรอง ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ
มือดำ
มือดำเจ็ดรอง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  แปดต่อเจ็ดครึ่งรองแปดต่อเจ็ดครึ่งรองครับ ดำอยู่นะอย่างดำอยู่ แดงแดงปัดไป เข้ากลางละดำเข้ากลางดำแดง
วิ่งมาโก้ ตั้งโก้ ตั้งโก้ ดำอีโต้ เสียนมาเลย
เสียนมาเพื่อครับเสียนหมดลบว่าดำนะเสียนหมดลบว่าดำนะว่าดำยาวๆไปครับว่าดำไป แปดรอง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  ดำต่อแล้วดำต่อแล้ว ดำต่อกลางดำต่อกลางไปมาเดียว แดงแดงลบ แปดรองแปดรองแปดรอง ดำต่อเก้าดำต่อเก้าดำต่อเก้า
ชื่อตัวแดง แดงดำแดงดำชื่ออะไร
ตัวแดงที่หันหลังนะครับแดงมาไม่หัวใจเดิมกับคอนดีผักท้องกับผมส่วนตัวดำคือหลังซาดลายพรายจุมพลนะครับหลังซาดลายพรายจุมพลนะครับผม คู่นี้เป็นงัวคู่ที่3ครับเดิมพัน320,000กับเดิมพัน320,000กับเป็นงัวคู่ที่3นะครับ หนึ่งห้ามาเลย ปัดกันคมปัดกันแทงปัดกันคมปัดกันแทงอยู่นะ เมื่อแดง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 เราเมื่อแดงเรา
แดงลาวครับผมแดงลาว
กินได้
เบียดอยู่นะราคาเบียดอยู่นะราคาเบียดอยู่นะราคาเบียดอยู่นะ
ลายน้ำเลยร้อย แดงต่อเก้าแดงต่อเก้าแดงต่อเก้า
ราคาลบมาอยู่แดงเลยนะ
กุญแจรถมาพวกบุหรี่ไฟฟ้า
ราคาลบมาอยู่แดงเลยนะตอนนี้นะราคาลบมาอยู่แดงเลยนะ
ราคาเสมอแดงราคาเสมอแดงนะตอนนี้นะแดงต่อเก้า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  แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด
มาแดงต่อแล้วนะตอนนี้นะมาแดงต่อแล้วนะ
แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดครับแดงต่อเจ็ด ดำบารุนไปดำบารุนได้สองเก้าก็เท่ามาเลย
ตบมือหนึ่งตัวเลยนะพี่กาวาโรตบมือเหมือนดาวเลยนะ ตบหนังแควกเลยนะไหนกาวาโรนะนะพี่นะ
ฮะ คนเติม
เกลดาตัวหน้าโก้มาก็หมดแรงโก้งไง
มดแล้วนั้นแล้วได้ไปซ้ำ
ตบมันแตกกันเลยจะขึ้นโก้งเดี๋ยวมาตบมันแตกโก้งไง
แดงต่อเจ็ดรองกับแดงต่อเจ็ดรอง ขวัดไป ดำไปดำไอ้ดำเอาไอ้แดงไอ้แดงเข้าอ้อนไอ้แดงเข้าอ้อนหัวเต็มดินเลย เจ็ดรอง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 
บ้านเลย14 นาทีนะเราไปยิงนะเวลาชนบ้านเลย14 นาทีนะ14 นาทีบ้านเลยนะเวลาชนบ้านเลย14 นาที
ดำพาไป
ดำกาบ้าไปเอา
เฮ้ยไอ้แดงใส่ข้างแดงใส่ข้าง แดงต่อเข้าไป
ดำเสียลบ ดำเสียลบ ดำมาตัวเราไอ้เล็กเสียลบ
ดำพาไปดำพาไปดำพาไป เวลาชนบ้านไปแล้ว15 นาทีนะเวลาชนบ้านไปแล้ว15 นาทีครับ
ดูเดือดดูเดือด
ดูเดือดครับผมดูเดือดดูเดือดคนนี้
ต่อกัน แดกต่อกันร้อยตรงนี้แดกต่อกัน
ต่อกันร้อยนะครับต่อกันร้อยต่อกันร้อยต่อกันร้อยดำพาไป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 
รัวลาไว้ รัวลาไว้
ไอ้แดงไอ้แดงปักลักก่อนนะคืนก่อนครับเดี๋ยวถึงรัวครับ
เล่นะวัวมันจะยังนะตรงนี้นะยัง
หกรองรองรองกับหกรองรอง
อยู่กลาง
แดงแดงแดง แดงกับแดงแดงราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงกับหกรองรอง ตัวแดงที่เห็นอยู่นะครับคือแดงมันไม่ว่าใจเดิมนะครับคนดีปากซ่องกับผมตัวดำนั่นคือหลังสั้นลายปลายชุมพลนะครับ เจ็ดตอกรองเจ็ดตอกรองเจ็ดตอกรองครับ ราคาอยู่แดงนะครับราคาขาวอยู่แดงตอนนี้ ไอ้ดำจะพาไปถึงกำแพงให้ได้นะไม่ยอมนะ
ไม่ได้
ถึงกำแพงจนได้
ยังรัวไหมยังรัวไหม
ยังก้มไหม
ยังไม่ยังไอ้ดำก้มไป ยังรัวแล้วไหม ยังไม่ยัง ยังไม่ยัง ไอ้แดงนี่แตกออกมาได้ไหม
ไอ้ดำเข้าข้างไอ้ดำเข้าข้างนะ
แดงพยายามแตกออกมาแดงพยายามพาออกมาไอ้ดำ
ไอ้แดงรัวตัวนะครับพยายามถอยพยายามริมรัวนะครับ ไอ้แดงรัวตัวนะแดงรัวตัวนะ
มือดำมือดำมือดำ
เมื่อดำเมื่อดำเมื่อดำครับเมื่อดำเมื่อดำเมื่อดำ
แรงข้านะ ไอ้แดงนี่ เต้เกณฑ์ได้เลยนะเราจริงนะ โอ้ข้าหน้าแดงนี่เต้ เต้กันนะเราจริงนะ
เรียบร้อย ไอ้ ทุกกันแล้วทุกกันแล้วทุกกันแล้วติดรัวแล้วไอ้แดงติดรัวแล้วแดงติดรัวแล้ว ย่าโอ้โห
ไม่เวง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 
อย่าร้อย
โอ้ได้ได้ได้
ใจมัน
มือแดงมือแดง
เมื่อแดงเมื่อแดงครับเมื่อแดงครับไอ้แดงหัวใจเย่ว่าปอดนะ
แค่ออกจากรัวมาเลย ไม่กลัวเลยแดงนี่เลยไม่กลัวเลยนะจริงนะโอ้เลือดเอ็ดแดงนี่
ไม่วิ่งเลยใจมากนะตอนนี้อย่า
โอ้ใจจังใจจังมาจริงเลยแดงนี่โอ้ เลือดเอ็ดก็หมดเลือดเอ็ดเลย นัดป่าไปควันควันก็พ้นเลยนะเราจริงนาทีนี่มันแค่ออกมาได้เลยนะเราจริงนะ ราคาเบียดลานะราคาเบียดลานะ โอ้ยดังก้องไว้กินไอ้ไรอยู่ เล็กไรอยู่ก้อง เวลาจนบ้านเนี่ยที่มานาทีนะที่มาเวลาจนบ้านเนี่ยที่มานาทีนะ จนบ้านเลยที่มานาที
เวลาผ่านไป17 นาทีแล้วครับเวลาจนผ่านไป17 นาทีแล้วครับผม
โอ้ยเรืออีกจริงไอ้แดงนี่เรืออีกเรืออีกไอ้ดำปาก
ตัวที่อันท้ายนะครับคือตัวดำครับตัวดำกับหลังซาด ลายปลายจุมพลนะครับตัวแดงคือแดงมาไม่วัวใจเดิมนะครับวันดีวางท้องครับผม งัวโคที่3ครับเดิมพัน320,000ครับ ดำมาไปดำมาไปโอ้ยเส้นหนู
โอ้ไม่รู้เรื่องเลยแดงนี่ทำไมคือไม่รู้เรื่องเลยมันป้าไปควันรัวได้ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยเป้นะว่าไม่ใช่ตัวยังแต่มันยังเลยยังกลางโครงเดียวเขา กลางนักนะครับกลางนักกันนี่นะ โอ้ยไม่รู้เรื่องเลยแดงนี่ป้าไปควันรัวแล้วเต้ออกมาได้
ไม่ลงแค่สองคนสามคนแหละแดงพวกบ้า ไม่ลงทนร้อยแดงนี่จะ มันแปลไหมแบบกันอยู่นี่
โอ้ยสมาชิกเอ้ยลนว่าประจักษ์กำจังหลาสมาชิกเอ้ยแดงนี่
ไป ไป แกเอาก้อนแกเอาก้อน
วัดเลย ดำวัดเลย ดำวัดเลยลูก ดำวัดเลยลูก ใจดาวลูก ใจลูก ลงไป
ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงพาไปแล้วแดงแต่เข้าไปไอ้ดำยกแล้วดำยกแล้วดำยกแล้ว ดำยกแล้ว
โอ้ย แดงนี่โอ้ย เดือดกันลูกเอ้ย ราคาอยู่แดงเลยนะ
มาแดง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 
โอ้ยลอยมาแดงนี่
มาแดงเก้าต่อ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 ครับ
โอ้ยต้นมาไปเลยแดงนี่
มาแดงไปต่อมาแดงไปต่อมาแดงไปต่อ
โอ้ยได้กินอะไรได้กินโอ้ โอเคแล้วโอเคแล้ว ตาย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 แล้ว
อย่างขวัดไม่ยศนะครับ ไม่ยอมไม่ยอมอะ บอกให้ย่อยเลยแดง โอ้ แล้วตัวแดงมันสุดยอดเลยนะพี่นะ
รู้แล้วนะ ได้รู้แล้วนะ
ก็ได้ลูกเติบแล้วทำลูกเติบแล้วนู่น
ตัวดำได้เปล่ตัวดำได้เปล่เยอะเลยนะ
แต่ว่าตัวเองยังรู้เลยนะเราจริงๆนะ
บนคอได้รูเลยครับรูเติบเลย
เราจริงนะรู้เยอะเลยนะไม่เริ่มรู้เลยนะ เยอะนะแดงเลยนะเราจริงนะตรงนี้ ดำนี่รู้เยอะเลยนะ
โอ้บายเดี๋ยวนี้
โอ้ อากาศเลยก็มาเลย
ไอ้แดงพาขึ้นไอ้ดำพาเข้ากลางมาไปดำเข้ากลางมาไป แดงรุนขึ้นแดงรุนขึ้นแดงรุนขึ้น
โอ้ดำดูแดงกี่นี่
สี่ต่อสี่ต่อ
แดงสี่ต่อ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 
มาเลย ผ่านผ่าน แดงกี่เลย โอ้ยไม่รู้เรื่องเลยไปช่วยก็มอยแดงนี่นะ ปากวัดรัวโลกคนเลยนะมาจริงนะ ไอ้ดำนี่ทำคนที่ตัวเองได้รู้ลบนะมาจริงนะเดี๋ยวได้ป่ะ ทำโก้แต่ตัวเองได้รู้ คนปาก
โอ้ยตายเลยลุกแรงมากเลย
โอ้ยได้ป่ะ
โอเคโอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
ตัววัวของเขาหนิงอยู่นะตัววัวของเขาหนิงอยู่ครับ ราคาอยู่แดงเนี่ย ราคาอยู่แดงเหมือนเดิมแล้วครับราคาอยู่แดงเหมือนเดิม แดงต่อไปแต่ครึ่งรองกับแดงต่อไปแต่ครึ่งรองแดงต่อไปแต่ครึ่งรองครับ ราคาอยู่แดงครับราคาอยู่แดงกับบนลบว่าแดงก็ไปแต่ครึ่งรองครับแดงต่อไปแต่ครึ่งรอง เวลาผ่านไป22 นาทีนะครับ22 นาทีครับเวลาชนมันไป22 นาทีเลยนะครับผม
ก็ดีกูก็ดีจนกันเลยครับทีนี้
ต้องเห็น
รับกันเลยไหมเลยลูก
22 นาที
ฮะ
ฮัลโหล my friend
บอกไปมันได้ 22 นาที
ยี่ต้องเห็นต้องเห็น
you sleep หรือเปล่า
แต่ว่าอัดไม่ได้พักเลยมันยก
อย่า sleep no sleep no sleep
20 กว่านาทีจัดไปใช้ได้นะ
เออต้นนึกจอแรงอย่างเงี้ย
รับหรือไม่เพื่อนเพื่อนรับหรือไม่เพื่อน เพื่อนก็จุนแล้วดู รับหรือไม่เพื่อน เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวตัวติดเครื่องไม่เนี่ยว่า เดี๋ยวปากก็เบียดเย็นปากก็เบียดเย็นปักยกก่อนยกน้ำปากก่อนยกน้ำปากก่อน
เอาเลยครับเอาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วแดงพาไปแดงพาไปแดงจะเข้าพาไป
โอ้ย
ดำแทงยกเข้าข้างดำมุนเข้าข้าง
ไอ้แดงยก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดำวิ่งไอ้แดงอยากแทง
ไอ้ดำวิ่งไอ้ดำวิ่ง
แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว
มันสักก่อนจ้า
แดงได้ไหมเดียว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 เกียร์ดำครับไอ้ดำวิ่งไม่เกี่ยวชีวิตแล้วนะดำวิ่งไม่เกี่ยวชีวิตเลย
ดำวิ่ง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 แดงได้ไหมแดงได้
แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว
เดี๋ยวนะแดงได้ไหมโอ้ยเรือเด็กมาจริงเออแดงเรือเด็ก
ไปตัวไหนวะ
โอ้ยเรือเด็กมาจริงเด็กเรือเด็กเรือเด็กโอ้โหต้นมาจากโอ้ยเบือนมาไปกวัดตัวไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวว่าไปยัดตัวอยู่แล้วตัวโอ้มันแล้วรู้เลย โอ้ยต้น
เบดีไปมัน
แดงชนะเลยนะแดงชนะเลยแดงชนะ
แดงชนะแดงชนะแดงชนะครับแดงชนะเลยนะครับแดงชนะในเวลา24 นาทีครับ24 นาที แดงชนะไปนะครับแดงชนะครับแดงปากไม่หัวใจเดิมนะครับคนดีปากต้องกับชนะไปในเวลา24 นาทีครับ24 นาทีครับ แดงมาไม่หัวใจเดิมกับคนดีปากต้องนะครับข้องไหนก้องขายโคอุดมใจนะครับ2020ครับผม รับเงินเดิมพัน320,000กลับบ้านไปนะครับ
หัวยิงอย่าจะเล่นร้อนนะตัวเดียวอ่ะ
งัวคนนี้เป็นงัวคนที่3นะครับแดงมาไม่หัวใจเดิมกับคนดีปากต้องเป็นปากชนะนะครับรับเงินเดิมพัน320,000กลับบ้านไปครับ
ไปเลย